ผมทำงานเป็นเจ้าหน้าที่เวรเปลในโรงพยาบาลจังหวัดแห่งหนึ่ง หน้าที่หลักคือรับส่งผู้ป่วย แต่หน้าที่รองที่ไม่มีใครอยากได้ คือการช่วยงานห้องผ่าศพ โดยเฉพาะเวรดึก เพราะเจ้าหน้าที่ประจำมีไม่พอ ห้องผ่าศพของโรงพยาบาลเราแยกออกไปจากตึกหลัก ต้องเดินผ่านทางเดินปูนยาวๆ ที่ไฟนีออนติดห่างกันเป็นช่วง กลางคืนมันจะเงียบมาก เงียบจนได้ยินเสียงรองเท้าตัวเองกระทบพื้นชัดเจน ประตูห้องผ่าศพเป็นประตูเหล็กบานใหญ่ สีขาวหม่น มีคราบสนิมตรงขอบล่าง เปิดเข้าไปจะเป็นห้องโถงเล็กๆ ก่อนถึงห้องเย็น ด้านซ้ายเป็นห้องล้าง ด้านขวาเป็นโต๊ะสแตนเลสสำหรับชันสูตร คืนแรกที่ผมได้เวรมาช่วย ผมยังไม่รู้สึกอะไร แค่หนาว หนาวกว่าทุกที่ในโรงพยาบาล ทั้งที่ยังไม่ได้เข้าไปถึงตู้แช่ศพ ประมาณตี 1กว่า เสียงโทรศัพท์จากเวร ER ดังขึ้น แจ้งว่ามีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ รถชน เสียชีวิตคาที่ ต้องนำร่างมาฝากห้องเย็นก่อน รอญาติมาติดต่อ ผมกับพี่เจ้าหน้าที่อีกคน เข็นเตียงออกไปรับร่างจากลิฟต์ฉุกเฉิน ศพถูกคลุมด้วยผ้าขาว เห็นเค้าโครงร่างเป็นผู้ชาย ตัวใหญ่ พอเข็นเข้าใกล้ห้องผ่าศพ ความรู้สึกแปลกๆก็เริ่มมา มันไม่ใช่กลัว แต่มันเหมือนมีใครบางคนยืนมองอยู่ ผมพยายามไม่คิดอะไร คิดแค่ว่าเป็นเพราะความเงียบ พอเปิดประตูเหล็ก เสียงเอี๊ยดดังยาว ก้องไปทั้งทางเดิน เรานำร่างเข้าไปวางบนเตียงชั่วคราว ก่อนจะเลื่อนเข้าตู้แช่ ช่องที่เหลืออยู่คือช่องล่างสุด พอพี่เจ้าหน้าที่เปิดตู้ เสียงโลหะกระทบกันดัง กุง ลมเย็นจัดพุ่งออกมาปะทะหน้า ขณะเรากำลังช่วยกันเลื่อนร่างเข้าไป ผมสังเกตว่าดวงตาของผู้ตายเปิดอยู่ครึ่งหนึ่ง พี่เจ้าหน้าที่เห็นเหมือนกัน แกถอนหายใจเบาๆ แล้วใช้มือปิดตาตามธรรมเนียม ก่อนจะดึงผ้าคลุมขึ้นมิดหน้า ทันทีที่ปิดตาเสร็จ ผมรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหนักลง ไม่ใช่เย็นอย่างเดียว แต่มันอึดอัด เหมือนมีใครยืนชิดหลังมากเกินไป อย่าช้านะ พี่เจ้าหน้าที่พูดเสียงต่ำ เราเลื่อนตู้เข้า ล็อกเรียบร้อย แล้วปิดประตูตู้แช่ เสียงปึ้ง ดังสะท้อน ผมถอนหายใจโล่ง คิดว่าคงจบแค่นั้น แต่ขณะที่กำลังจะเดินออกจากห้อง ผมได้ยินเสียง ก๊อก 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 มันเป็นเสียงเคาะเบาๆ ชัดเจน มาจากด้านในห้องเย็น ผมชะงัก ขนลุกซู่ตั้งแต่ต้นคอถึงหลัง พี่เจ้าหน้าที่หยุดเดินเหมือนกัน แกหันมามองผม เราสองคนไม่พูดอะไร แต่สายตารู้กันว่า ได้ยินเหมือนกัน เสียงนั้นดังอีกครั้ง ช้าๆ เป็นจังหวะ เหมือนคนเคาะจากด้านในตู้ อย่าเปิด พี่เจ้าหน้าที่กระซิบทันที ตามหลักวิชาชีพ เรารู้ดีว่าเป็นไปไม่ได้ ศพที่เสียชีวิตคาที่ สมองได้รับบาดเจ็บรุนแรง ไม่มีทางฟื้น ไม่มีทางขยับได้ และตู้แช่ก็เป็นเหล็กหนา แต่เสียงนั้นมันไม่เหมือนเสียงโลหะขยายตัว มันเป็นเสียงเคาะ ผมรู้สึกว่าหัวใจตัวเองเต้นดังจนกลบความเงียบ มือเย็นเฉียบ ทั้งที่ใส่ถุงมืออยู่ พี่เจ้าหน้าที่ไม่รอช้า แกรีบเปิดประตูห้องผ่าศพออก แล้วก้าวออกไปทันที ผมตามไปติดๆ ก่อนปิดประตูเหล็กดังปัง ใส่กลอนแน่น เรายืนหอบอยู่ข้างนอก ไม่มีใครพูดอะไรอยู่พักใหญ่ คืนนี้อย่าเข้าไปอีก พี่เจ้าหน้าที่พูดในที่สุด ถ้าไม่มีเหตุจำเป็น ผมพยักหน้า ทั้งที่ในใจยังสั่นไม่หยุด เช้าวันรุ่งขึ้น ผมแอบถามเจ้าหน้าที่รุ่นเก่าว่า ห้องผ่าศพมีอะไรหรือเปล่า แกมองหน้าผมอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะพูดเบาๆว่า ห้องนั้นไม่ได้มีแค่คนตายเมื่อคืนหรอกนะ ผมยังไม่ทันถามต่อ เสียงเรียกจากหน้าห้องก็ดังขึ้น แจ้งว่าญาติผู้เสียชีวิตเมื่อคืนมาถึงแล้ว และขอเปิดตู้ดูร่าง ผมยืนมองประตูเหล็กบานนั้น ประตูเดียวกับที่ผมได้ยินเสียงเคาะเมื่อคืน และผมไม่รู้เลยว่า สิ่งที่รออยู่ข้างในจะทำให้ผมไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
เช้าวันนั้น ญาติของผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเมื่อคืน มายืนรออยู่หน้าห้องผ่าศพ สีหน้าซีด เหนื่อยล้า เหมือนคนที่ยังไม่ยอมรับความจริง พี่เจ้าหน้าที่เป็นคนเปิดประตูเหล็ก ส่วนผมยืนอยู่ด้านหลังทำหน้าที่ช่วยเข็นเตียง ทันทีที่ประตูเปิด กลิ่นเย็นเฉพาะตัวของห้องผ่าศพก็ลอยออกมา กลิ่นที่คนทำงานจะชิน แต่ญาติไม่เคยชิน เราเปิดตู้แช่ช่องล่างสุด ช่องเดียวกับเมื่อคืน ผมแอบกลืนน้ำลาย ในหัวผมย้อนนึกถึงเสียงเคาะ ก๊อก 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 แต่เมื่อเลื่อนร่างออกมา ทุกอย่างดูปกติ ดวงตาปิดสนิท ร่างแข็งตามสภาพ ไม่มีอะไรผิดสังเกต ญาติร้องไห้โฮ พี่เจ้าหน้าที่ให้เวลาตามสมควร ก่อนจะนำร่างกลับเข้าไป ผมคิดว่าคงเป็นแค่ความคิดไปเอง แต่ความคิดนั้นอยู่กับผมได้ไม่ถึงเที่ยงวัน ช่วงบ่าย ผมถูกเรียกให้มาช่วยงานชันสูตรเบื้องต้น เนื่องจากแพทย์นิติเวชจากจังหวัดใกล้เคียงจะเข้ามาตรวจ พี่เจ้าหน้าที่คนเดิมอยู่ด้วย แกกำชับผมตั้งแต่ก่อนเข้าห้อง จำไว้อย่างเดียว ห้ามพูดเล่น ห้ามถามอะไรแปลกๆ และห้ามพูดชื่อใครในห้องนี้ ผมไม่กล้าถามว่าทำไม แค่พยักหน้า ขั้นตอนชันสูตรเป็นไปตามปกติ แพทย์ทำงานเงียบๆ มีแค่เสียงเครื่องมือโลหะกระทบกัน เสียงน้ำหยดจากก๊อก และเสียงพัดลมดูดอากาศ ผมยืนอยู่ปลายเตียง ทำหน้าที่ส่งอุปกรณ์ ไม่ได้มองร่างโดยตรง แต่สายตาผมกลับเผลอเหลือบไปเห็นอะไรบางอย่าง รอยนิ้วมือ มันไม่ใช่รอยช้ำจากอุบัติเหตุ แต่เป็นรอยนิ้วมือสีคล้ำ เหมือนมีใครมากำแขนผู้ตายแรงๆจากด้านในออกมา ผมขนลุก แต่ยังไม่ทันพูดอะไร พี่เจ้าหน้าที่ก็เอามือแตะหลังแขนผมเบาๆ เหมือนเตือนว่า อย่าพูด การชันสูตรเสร็จเรียบร้อย แพทย์ออกไปก่อน เหลือแค่ผมกับพี่เจ้าหน้าที่ช่วยกันทำความสะอาด ตอนนั้นเอง ผมทนไม่ไหว พี่ เมื่อคืนที่ผมได้ยินเสียงเคาะ มันคืออะไรหรอ พี่เจ้าหน้าที่หยุดมือทันที ทั้งห้องเงียบจนผมได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง แกค่อยๆหันมามองผม สายตาไม่ดุ แต่จริงจังมาก กูบอกแล้วใช่ไหม ห้ามถาม ผมรีบขอโทษ บอกแค่สงสัย พี่เจ้าหน้าที่ถอนหายใจ ก่อนจะพูดเสียงเบาลง บางอย่าง ถ้ามันอยากให้เราไม่รู้ เราก็ไม่ควรรู้ ห้องผ่าศพไม่ใช่ที่ของคนเป็นอย่างเดียว หลังจากนั้น ผมไม่กล้าพูดอะไรอีก แต่คืนถัดมา ผมได้เวรดึกอีกครั้ง คราวนี้มีผู้เสียชีวิตจากโรคประจำตัว เสียชีวิตบนเตียง ไม่มีบาดแผลอะไร ญาตินำร่างมาส่งประมาณ4 ทุ่ม ผมกับพี่เจ้าหน้าที่จัดการตามขั้นตอนเหมือนเดิม วางร่าง ปิดตา คลุมผ้า เลื่อนเข้าตู้แช่ แต่ก่อนจะปิดตู้ ผมเห็นสิ่งที่ทำให้มือผมสั่น ร่างนั้น น้ำตาไหล ไม่ใช่เลือด ไม่ใช่น้ำจากตู้เย็น แต่มันไหลออกมาจากหางตา ช้าๆ เหมือนคนเพิ่งร้องไห้ ผมอ้าปากจะพูด แต่พี่เจ้าหน้าที่รีบปิดตู้ทันที อย่าพูด อย่าทัก เสียงปิดตู้ดัง ปึ้ง สะท้อนในหัวผมแรงกว่าทุกครั้ง คืนนั้นผมไม่กล้าออกจากห้องเวร แต่ประมาณตี 2เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ห้องผ่าศพ มีเสียงดังจากด้านใน ผมมองพี่เจ้าหน้าที่ แกมองผม แล้วพูดประโยคเดียว วันนี้มึงจะได้รู้ว่าทำไมเขาถึงห้ามถาม เราสองคนเดินไปที่ทางเดินปูนยาวๆ ไฟนีออนกระพริบเบาๆ เหมือนแรงดันไฟไม่สม่ำเสมอ ประตูเหล็กห้องผ่าศพตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้า ก่อนที่มือพี่เจ้าหน้าที่จะจับลูกบิด ผมได้ยินเสียงชัดเจนจากด้านใน เสียงคนพูดพึมพำ ไม่ดัง ฟังไม่เป็นคำ แต่ไม่ใช่เสียงเครื่องจักร และผมรู้สึกได้ทันทีว่า คืนนี้ ห้องผ่าศพ ไม่อยากให้เราเข้าไป
ผมยืนอยู่หน้าประตูเหล็กของห้องผ่าศพ มือเย็นจนแทบไม่รู้สึก นิ้วสั่นเล็กน้อย ทั้งที่ยังไม่ได้เข้าไปข้างใน ไฟนีออนบนเพดานกระพริบช้าๆ แสงขาวซีดทำให้เงาของผมกับพี่เจ้าหน้าที่ยืดยาวบนพื้นปูน เสียงพึมพำจากด้านในยังดังอยู่ ไม่ชัดเป็นคำ แต่เป็นเสียงคนจริงๆ ไม่ใช่เสียงเครื่อง พี่เจ้าหน้าที่เอามือแตะบ่าผมเบาๆ มึงยืนข้างหลัง ถ้ามีอะไรผิดปกติ ให้ถอยออกมาเลย ผมพยักหน้าทั้งที่ลำคอแห้งผาก ลูกบิดประตูถูกหมุนช้าๆ เสียงเหล็กเสียดสีกันดังแกรก ประตูเปิดออกทีละนิด ความเย็นจัดพุ่งออกมาพร้อมกลิ่นเฉพาะของห้องผ่าศพ กลิ่นที่ผสมระหว่างน้ำยาฆ่าเชื้อกับกลิ่นที่อธิบายไม่ได้ ทันทีที่ประตูเปิดกว้าง เสียงพึมพำเงียบหายไป ทั้งห้องนิ่งสนิท เงียบจนผิดปกติ ตู้แช่ศพทุกตู้ปิดสนิท ไฟในห้องเย็นเปิดครบ ไม่มีใครอยู่ พี่เจ้าหน้าที่ก้าวเข้าไปก่อน สายตากวาดมองรอบห้อง ผมเดินตามหลัง ชีพจรเต้นแรงจนรู้สึกได้ที่ขมับ อย่าเพิ่งเปิดตู้ พี่เจ้าหน้าที่สั่ง เรายืนฟังอยู่พักหนึ่ง ไม่มีเสียงอะไรอีก ผมเริ่มคิดว่าบางทีเสียงเมื่อกี้อาจเป็นแค่ท่อหรือเครื่องทำความเย็น แต่ความคิดนั้นพังทลายทันที เมื่อผมเห็นสิ่งหนึ่งบนพื้น รอยเท้าเปียก มันเป็นรอยเท้าคนเดินจากมุมห้อง มาหยุดอยู่หน้าตู้แช่ช่องล่างสุด รอยนั้นชัดเจน เหมือนเพิ่งเหยียบผ่านน้ำมาใหม่ๆ ทั้งที่พื้นแห้ง ไม่มีน้ำหก ไม่มีใครเดินเข้ามาก่อนเรา พี่เจ้าหน้าที่มองรอยเท้า แล้วหลับตาลงชั่วครู่ กูบอกแล้ว ไม่ควรเปิดตอนนี้ แต่ตามหน้าที่เราต้องตรวจสอบ ตู้แช่ช่องล่างสุดถูกเปิดออกช้าๆ ลมเย็นจัดพุ่งออกมา ร่างผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเมื่อคืน ยังอยู่ครบ ท่าทางเดิม ผ้าคลุมยังเรียบร้อย แต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมคือตำแหน่งมือ เมื่อคืนมือทั้งสองข้างวางแนบลำตัว แต่ตอนนี้ มือขวาถูกยกขึ้นเล็กน้อย เหมือนกำลังจะเคาะอะไรบางอย่าง ผมรู้สึกเหมือนเลือดไหลย้อน ขนลุกไปทั้งตัว พี่เจ้าหน้าที่ไม่พูดอะไร แค่ค่อยๆ จัดมือให้กลับที่เดิม แล้วปิดตู้ทันที พอ ออกไป เราปิดประตูห้องผ่าศพอย่างรวดเร็ว ล็อกกลอนแน่น ไม่มีใครพูดอะไรตลอดทางกลับ คืนนั้นผมนอนไม่หลับ ทุกครั้งที่หลับตาผมจะนึกถึงเสียงเคาะและมือที่ขยับเอง เช้าวันถัดมาผมได้ยินข่าวจากเจ้าหน้าที่กะเช้าว่า เมื่อคืนมีเจ้าหน้าที่เวรเปลอีกคนหนึ่ง อาสาไปเช็คห้องผ่าศพคนเดียว เขาเข้าไปตอนตี 4และออกมาในสภาพหน้าซีด ตัวสั่น พูดไม่เป็นคำ หลังจากคืนนั้นเขาลาป่วยยาว แล้วลาออกในที่สุด ผมถามพี่เจ้าหน้าที่ว่าเขาเจออะไร พี่เจ้าหน้าที่ส่ายหน้า เขาเปิดตู้ผิดช่อง และถามคำถามผิดคำ ผมไม่กล้าถามต่อว่าคำถามนั้นคืออะไร แต่สิ่งที่ทำให้ผมเริ่มกลัวจริง ๆ คือ ตั้งแต่นั้นมา ทุกครั้งที่ผมเดินผ่านทางเดินไปห้องผ่าศพ ผมจะได้ยินเสียงฝาเท้าเดินตามหลังมาเสมอ พอหันกลับไปดูก็ไม่มีใคร คืนหนึ่งผมรวบรวมความกล้าถามพี่เจ้าหน้าที่ตรงๆ พี่ ถ้ามันเคาะ เราควรทำยังไง พี่เจ้าหน้าที่ตอบทันที อย่าขานรับ อย่าเปิด และอย่าถามว่าใคร ผมจำคำพูดนั้นขึ้นใจ เพราะผมเริ่มรู้สึกว่า เสียงเคาะไม่ได้อยากออกมา แต่มันอยากให้เราเข้าไปแทน
พูดจาฉะฉาน ดูไม่ค่อยเชื่อเรื่องอะไรนอกเหนือจากหลักการแพทย์ คืนแรกที่เขาเข้าเวร ผมเห็นพี่เจ้าหน้าที่เรียกไปกำชับหลายอย่าง โดยเฉพาะเรื่องห้องผ่าศพ เข้าไปได้เฉพาะจำเป็น อย่าไปคนเดียว ถ้าได้ยินอะไร อย่าทัก เจ้าหน้าที่ใหม่ยิ้มแห้งๆ พี่ครับ ผมไม่กลัวผีหรอก ผมกลัวงานไม่เสร็จมากกว่า คำพูดนั้นทำให้ผมรู้สึกหน่วงในอกอย่างบอกไม่ถูก คืนนั้นเวรดึกค่อนข้างเงียบจนเกือบตี 1โทรศัพท์จาก ER ดังขึ้น แจ้งว่ามีผู้เสียชีวิตฉับพลัน ญาติยังไม่พร้อมรับศพ ต้องนำร่างมาฝากห้องเย็น ผมกับพี่เจ้าหน้าที่กำลังติดงาน เจ้าหน้าที่ใหม่เลยอาสาไปช่วยรับศพแทน ผมไปเองได้ครับ แค่เข็นเตียงไม่ยาก พี่เจ้าหน้าที่ชะงักก่อนจะบอกเสียงเรียบ ไปสองคน แต่เจ้าหน้าที่ใหม่เดินนำไปแล้ว ผมยืนลังเลอยู่พักหนึ่ง ก่อนตัดสินใจเดินตามไปห่างๆ ไม่รู้ทำไม ใจผมมันไม่ยอมอยู่เฉย ทางเดินไปห้องผ่าศพเงียบเหมือนทุกคืน ไฟนีออนยังคงกระพริบเป็นช่วง ผมเห็นเจ้าหน้าที่ใหม่เปิดประตูเหล็กเข้าไปคนเดียว เสียงเอี๊ยดของบานพับดังแสบหู ประตูปิดลง ผมยืนอยู่ข้างนอก ลังเลว่าจะเคาะเรียกดีไหม ผ่านไปไม่ถึงนาที เสียงจากด้านในก็ดังขึ้น ก๊อก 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 มันไม่ใช่เสียงเคาะจากในตู้ แต่มันเป็นเสียงเคาะประตูจากด้านในห้องผ่าศพ ผมขนลุกทันที เฮ้ย เป็นอะไรหรือเปล่า ผมตะโกนถาม ไม่มีเสียงตอบ แต่เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้ง แรงขึ้น ถี่ขึ้น ผมรีบเปิดประตูเหล็กเข้าไป ภาพที่เห็นทำให้ผมจำไปจนตาย เจ้าหน้าที่ใหม่ยืนอยู่หน้าตู้แช่ มือจับขอบตู้แน่น หน้าซีดขาว เหงื่อออกเต็มหน้า ดวงตาเบิกกว้างเหมือนคนขาดอากาศ ปะ ปะ ปิด ปิดไม่ได้ ผมรีบเข้าไปช่วย ตู้แช่ช่องกลางเปิดอ้าอยู่ ลมเย็นพุ่งออกมาแรงผิดปกติ ข้างในไม่มีศพ แต่มีรอยเล็บ รอยขูดเต็มผนังสแตนเลสด้านใน เหมือนมีใครพยายามดิ้นออกมา เจ้าหน้าที่ใหม่หายใจถี่ มันถามผมว่า หนาวไหม ผมรู้สึกเหมือนหัวใจหล่นไปอยู่ตะตุ่ม
แล้วมึงตอบอะไร ผมถามเสียงสั่น เขาส่ายหน้า ผมไม่ตอบ แต่ผมเปิดตู้ ทันใดนั้นเสียงดังจากด้านหลัง ปึ้ง ตู้แช่อีกช่องหนึ่งปิดเอง ทั้งที่ไม่มีใครแตะ ไฟในห้องกระพริบแรง อุณหภูมิลดฮวบจนผมหายใจไม่ออก ผมคว้าแขนเจ้าหน้าที่ใหม่ ออกไป แต่ขาเขาเหมือนไม่มีแรงทรุดลงกับพื้น ประตูห้องผ่าศพ ปิดเองช้าๆ ทั้งที่ไม่มีลม ผมพุ่งไปดันประตูสุดแรง เสียงเหล็กเสียดกันดังลั่น ประตูเปิดออกเพียงครึ่งเดียว พอให้ผมลากตัวเขาออกมาได้ ทันทีที่เราก้าวพ้นธรณีประตู เสียงเคาะจากด้านในดังขึ้น ดัง ถี่ เหมือนมีหลายมือ พี่เจ้าหน้าที่วิ่งมาสมทบ ช่วยกันพาเจ้าหน้าที่ใหม่ไปห้องเวร คืนนั้นเขาถูกส่งโรงพยาบาล ไม่ใช่เพราะบาดเจ็บทางกาย แต่เพราะอุณหภูมิร่างกายต่ำผิดปกติ เหมือนคนอยู่ในห้องเย็นนานหลายชั่วโมง หลังจากคืนนั้นเขาไม่กลับมาเข้าเวรอีกเลย พี่เจ้าหน้าที่บอกผมตอนเช้า เขาโชคดียังออกมาได้ ผมถามเบาๆ แล้วคนที่ไม่โชคดีล่ะพี่ พี่เจ้าหน้าที่มองไปทางประตูเหล็ก นิ่งอยู่นาน ก่อนจะพูดแผ่วๆ เขาไม่ได้นับเป็นศพ เพราะเขาไม่เคยออกมา หลังเหตุการณ์คืนนั้น บรรยากาศในโรงพยาบาลเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด ไม่มีใครพูดถึงเจ้าหน้าที่ใหม่คนนั้นโดยตรง แต่ทุกคนรู้ว่าเขาไม่กลับมาแล้ว ชื่อของเขาถูกลบออกจากตารางเวรเหมือนคนที่ไม่เคยทำงานที่นี่มาก่อน ผมคิดว่าทุกอย่างคงค่อยๆเงียบลง ผมคิดผิด คืนหนึ่งก่อนสิ้นเดือน เป็นคืนที่ต้องตรวจนับศพในห้องเย็นตามระเบียบ เป็นงานที่ไม่มีใครอยากทำแต่ต้องทำเพื่อให้จำนวนตรงกับเอกสาร ผมกับพี่เจ้าหน้าที่ได้รับมอบหมายตามปกติ นับเฉยๆ อย่าเปิดทุกตู้ พี่เจ้าหน้าที่กำชับ ผมถือแฟ้มบัญชีศพ เป็นเอกสารหนา กระดาษสีเหลืองซีด มีชื่อ วัน เวลา และหมายเลขตู้ ทุกอย่างต้องตรงกัน ประตูเหล็กเปิดออก ความเย็นและความเงียบต้อนรับเหมือนทุกคืน เราเริ่มไล่จากตู้บนลงล่าง เปิดดูเฉพาะตู้ที่จำเป็น เช็คหมายเลข เช็คชื่อ แล้วปิด ทุกอย่างผ่านไปได้ดี จนมาถึงหน้าสุดท้ายของบัญชี ผมชะงัก มีชื่อหนึ่ง ชื่อที่ผมจำได้ขึ้นใจ ชื่อของเจ้าหน้าที่ใหม่ ไม่มีวันที่เสียชีวิต ไม่มีสาเหตุ แต่มีหมายเลขตู้ ช่องล่างสุด มือผมสั่น พี่ ชื่อมันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง พี่เจ้าหน้าที่รับแฟ้มไปดู สีหน้าเขาเปลี่ยนทันที มึงดูผิดหรือเปล่า ผมส่ายหน้า ชื่อ นามสกุล สะกดถูก ลายมือเดียวกับเจ้าหน้าที่ธุรการ ทั้งที่คนคนนั้นยังมีชีวิต อย่างน้อยก็ครั้งสุดท้ายที่เราเห็น ห้องเย็นเงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงเครื่อง ไม่มีเสียงพัดลม พี่เจ้าหน้าที่จับมือผมแน่น ถอย เราถอยออกมาพร้อมกัน ปิดประตูห้องผ่าศพ ล็อกกลอน เสียงขูดยังดังต่อเนื่อง แม้ประตูจะปิดสนิทแล้ว คืนนั้นเราไม่กลับเข้าไปอีก รายงานว่านับไม่ครบ เนื่องจากอุปกรณ์ขัดข้อง เช้าวันถัดมาผมแอบไปดูบัญชีศพอีกครั้ง ชื่อของเจ้าหน้าที่ใหม่ หายไป เหมือนไม่เคยถูกเขียนไว้ แต่สิ่งที่มาแทนทำให้ผมชาไปทั้งตัว เป็นชื่อใหม่ ไม่มีนามสกุล ไม่มีข้อมูลอื่น มีแค่คำเดียวว่า ผู้ช่วยเวรดึก และหมายเลขตู้ ช่องล่างสุด ผมปิดแฟ้มทันที เหงื่อออกทั้งที่อากาศเย็น ตั้งแต่วันนั้นมาผมเริ่มสังเกตว่า ทุกครั้งที่มีเจ้าหน้าที่เวรดึกหน้าใหม่ ห้องผ่าศพจะมีช่องว่างพอดีเสมอ พี่เจ้าหน้าที่เคยพูดกับผมประโยคหนึ่งที่ผมไม่เคยลืม ห้องเย็นไม่ได้รับแค่ศพ มันรับคนที่เผลอเป็นของมันด้วย คืนล่าสุดก่อนที่ผมจะย้ายงาน ผมเดินผ่านทางเดินปูนยาวนั้นอีกครั้ง ไฟนีออนยังคงกระพริบ ประตูเหล็กยังคงปิดสนิท แต่ผมได้ยินเสียงจากด้านใน ไม่ใช่เสียงเคาะ เป็นเสียงเรียกชื่อผม เบาๆ เหมือนคนกลัวหนาว ผมไม่หันกลับไป ไม่ขานรับ และเดินต่อไปจนพ้นทางเดินนั้น เพราะผมรู้ดีว่าถ้าผมหยุด ชื่อของผมอาจจะไปโผล่ในบัญชีเล่มนั้นแทนใครบางคน
คืนสุดท้ายก่อนที่ผมจะย้ายงาน ผมเข้าเวรดึกตามปกติ ไม่มีงานหนัก ไม่มีผู้เสียชีวิต ไม่มีเหตุฉุกเฉิน ทุกอย่างดูเงียบจนผิดสังเกต เหมือนโรงพยาบาลทั้งแห่งกำลังกลั้นหายใจ พี่เจ้าหน้าที่รู้ว่าผมจะย้าย แกไม่ได้พูดอะไรเยอะ แค่ยื่นพวงกุญแจให้ดู คืนก่อนกลับ ต้องเอากุญแจไปคืนห้องผ่าศพ ผมชะงัด ต้องไปคืนนี้เหรอพี่ แกพยักหน้า ตามธรรมเนียม คนที่เคยเข้า ต้องไปคืนเอง ผมไม่ถามต่อ เพราะจากประสบการณ์ที่ผ่านมา บางคำถามไม่ควรถาม เวลาประมาณ 2:00 ผมเดินตามทางเดินปูนยาวไปยังอาคารห้องผ่าศพ ไฟนีออนยังคงกระพริบเหมือนเดิม เสียงรองเท้าผมสะท้อนก้องไปมา คืนนี้เงียบเป็นพิเศษ ไม่มีเสียงแมลง ไม่มีเสียงลม ประตูเหล็กสีขาวหม่นอยู่ตรงหน้า ผมหยุดยืน สูดหายใจลึก แล้วไขกุญแจ เสียงกลอนดัง แกรก ประตูเปิดออก ความเย็นพุ่งออกมาปะทะหน้า กลิ่นเดิม กลิ่นที่ผมคุ้นเคย และไม่เคยชิน ผมเดินเข้าไปเพียงไม่กี่ก้าว วางพวงกุญแจลงบนโต๊ะสแตนเลสตามที่พี่เจ้าหน้าที่บอก เอามาวางแล้วออกมา อย่าหันกลับ ผมกำลังจะทำตาม แต่เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านหลัง ไม่ใช่เสียงเคาะ ไม่ใช่เสียงขูด เป็นเสียงคนพูด ชัดเจน ใกล้มาก หนาว ผมตัวแข็ง มือกำขอบโต๊ะแน่น หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา เสียงนั้นดังขึ้นอีก ช่วยหน่อย ผมไม่หัน ไม่พูด ไม่ขานรับ แต่ภาพหนึ่งผุดขึ้นมาในหัว บัญชีศพ ช่องล่างสุด ช่องที่ไม่เคยว่าง เสียงฝีเท้าเบาๆ ดังขึ้นด้านหลัง ช้า หนัก เหมือนคนเดินลากขา อุณหภูมิในห้องลดลงอีก ลมหายใจผมกลายเป็นไอ อยู่ต่อก็ได้ เสียงนั้นพูด น้ำเสียงไม่ดุ ไม่หลอก เหมือนชวนเฉยๆ ผมกัดฟัน รวบรวมแรงทั้งหมด แล้วพูดออกไปประโยคเดียว เสียงสั่นแต่ชัด ผมคืนกุญแจแล้ว ผมไม่ได้เป็นของที่นี่ ทันทีที่พูดจบ ทุกอย่างเงียบลง ความเย็นยังอยู่ แต่แรงกดดันหายไป เหมือนมีใครถอนมือออกจากอกผม ผมเดินออกมา ไม่หันหลัง ไม่หยุด จนออกมานอกประตู ผมปิดประตูเหล็ก ล็อกกลอน เสียงดัง ปัง วินาทีนั้นเอง เสียงเคาะดังขึ้นจากด้านใน ครั้งเดียว เบาๆ เหมือนการตอบรับ ผมเดินกลับโดยไม่หันไปมอง ทั้งที่รู้สึกได้ว่ามีสายตาจับจ้องอยู่ตลอดทาง เช้าวันรุ่งขึ้น ผมส่งเวร เก็บของ และออกจากโรงพยาบาลนั้นเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนขึ้นรถ ผมหันไปมองอาคารห้องผ่าศพจากไกลๆ มันเงียบ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลายเดือนต่อมา ผมได้ยินข่าวจากคนรู้จัก มีเจ้าหน้าที่เวรดึกหน้าใหม่ ขอย้ายออกกระทันหัน เหตุผลในเอกสารเขียนแค่ว่า ไม่เหมาะกับงาน แต่เขาพูดกับคนใกล้ตัวแค่อย่างเดียว ก่อนจะไม่กลับไปที่นั่นอีก ที่นั่น มันไม่ได้ให้เราแค่ทำงาน มันเลือกคนอยู่ ทุกวันนี้ ผมยังฝันถึงทางเดินปูนยาว ไฟนีออนกระพริบ ประตูเหล็กสีขาวหม่น แต่ในฝันผมไม่เคยเข้าไป เพราะผมรู้แล้วว่า ห้องผ่าศพ ไม่ใช่แค่ที่เก็บศพ มันคือที่ที่คอยดูว่า ใครจะเผลอ ใครจะตอบ และใครจะกลายเป็นของมัน